เวลาที่เราพบเพื่อนใหม่นะคะ นอกจากชื่อนามสกุลที่เราจะแนะนำตัวแล้วนะคะ คนก็มักจะถามเราค่ะว่าเราอะทำอาชีพอะไร วันนี้ Dr. New จะพาทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ 40 อาชีพที่เราควรรู้จักค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ athlete นักกีฬา engineer วิศวกร soldier ทหาร worker คนงาน teacher คุณครู dancer นักเต้น policeman ตำรวจ writer นักเขียน baker คนทำเบเกอรี่ architect สถาปนิก astronaut นักบินอวกาศ nurse นางพยาบาล referee กรรมการกีฬา freelancer พนักงานอิสระ computer programmer นักโปรแกรมคอมพิวเตอร์ veterinarian สัตวแพทย์ street vendor พ่อค้าขายในรถเข็น factory worker พนักงานโรงงาน miner พนักงานเหมือง real estate agent นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ bellboy พนักงานยกกระเป๋า gas station attendant พนักงานที่ปั๊มน้ำมัน speaker นักพูด delivery man คนส่งของ butcher คนขายเนื้อ pharmacist เภสัชกร receptionist พนักงานต้อนรับ politician นักการเมือง tour guide ไกด์นำเที่ยว entrepreneur เจ้าของธุรกิจ Ballet dancer นักเต้นบัลเล่ต์ Astronaut นักบินอวกาศ Judge ผู้พิพากษา Customs Officer เจ้าหน้าที่ศุลกากร Lawyer ทนาย Cashier พนักงานเก็บเงิน Taxi driver คนขับแท็กซี่ Plumber ช่างประปา Artist ศิลปิน Chef พ่อครัว เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ดรนิวหวังว่าทุกคนก็คงจะได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าอาชีพเนี่ยทั้ง 40 อาชีพมีอะไรบ้างนะ ออกเสียงยังไงแล้วก็มีความหมายอย่างไรค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย